จะพามาจุดชมวิว sunset นะครับ นี่ผู้ติดตาม มันค่อนข้างที่จะนิดนึงครับผมลำบาก เดี๋ยวจะ มาให้ชม360 องศานะครับ ความสวยของเกาะเสม็ดนะครับ ตกใจกันแน่นอนครับผม วันนี้พาเที่ยวให้เต็มที่นะครับผมนี่ คุณเต่าครับมานี่ครับผม
เฮ้ยสวยอ่ะ
นี่ครับทีวี360 องศา ชมเลยนะครับ ดูนะครับ จับตาดูครับผม
พ่อ นี่ไง
นี่ครับผม นี่ครับผมเป็นไงครับ นี่เกาะเสม็ดนะครับ
คนตกปลานะคะ
นี่เกาะเสม็ดนะครับ ขอโทษทีครับผมเหงื่อแตกเพียบเลยครับ นี่ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ นี่ประเทศไทย ผมว่า คนที่มาเที่ยวเกาะเสม็ดผมว่าน้อยมากที่จะมาเจอจุดนี้ คิดว่าไงครับ คุณเต่า
คิดว่าไม่มีใครเดินมาเจอ
อันนี้คุณเต่าพิธีกรภาคสนามของเรานะครับ ตอนนี้กำลังฝึกให้เขาเก่งอยู่ครับผม นี่แต่ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงครับผม สวยมากครับผม เดี๋ยวต้องรบกวนถ่ายรูปมีนัก fishing ตกปลาอยู่ครับ
สวัสดี
ตอนนี้เปาเฮ้ยโหตอนนี้กำลังเดินขึ้นนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาเลยครับ มาดูการเดินขึ้นนิดนึงครับผม ชันนิดนึงครับผม sunset นะครับ เกาะเสม็ดนะครับ นี่ครับผม โอ้โห ชันครับชันชัน มันจะมีป้ายเขียนอยู่เลยครับว่า sunset นี่เป็นไงครับ นี่เป็นไง ผู้ร่วมทีม พิธีกรภาคสนาม โอ้โหอุ้ยมีตัวอะไรด้วยนะครับ มันจะเป็นป่า ดิบชื้นนิดนึง ดิบชื้นหาอะไรครับ ไม่ใช่ครับผม อ๋อเข้าสู่ที่ร่มแล้วครับ โอ้ยแหกครับแหกครับ ไม่ต้องไปภูกระดึงโอ้นี่ครับผมเป็นบรรยากาศที่แบบ ผมว่า เมืองไทย แนะนำที่เที่ยวแนะนำหน่อยครับ เมืองไทยเป็นไงครับ คุณนาครับ
ฟังเสียง
เหนื่อยครับ
ฟังเสียงลมหายใจ
คือว่า มันพอๆกับ โอ้โห ภูกระดึง ได้เลย โอ้ยตอนนี้วิดีโอก็1 นาทีกว่าแล้ว นี่ครับผม ดูเอาเอง
เดินไปแล้วยุง
แต่อันตรายครับผม ยุง
อุ้ยตะขาบ
ไหน มีตะขาบด้วย ก็มันเป็นป่านี่ครับ ก็ต้องมีตะขาบเป็นเรื่องธรรมดา โอเคครับผม